วันที่1 สิงหาถึง8 กันยา
1 ถึง 25 สิงหา
อ๋อของนิสสัน1 ถึง 26แต่ว่างานมันมีถึง28นะถึง8 กันยา
1 ถึง 25เอา
ตอบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอบพี่ตอบ โทษนะพี่
ขึ้นแล้วเหรอคะ
นะ เดี๋ยว 26 26ไปยัง
ยังรอก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับเรา2คนนะครับจากนิสสันเมกาออโตโมบิลติวานนท์ครับวันนี้เราอยู่กันที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้เรานำรถนะครับขึ้นมาโชว์อยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับเพื่อให้ลูกค้าที่เดินชมเดินในห้างนะครับเข้ามาชมกันได้นะครับก็เราไม่ได้มาแต่นิสสันนะครับของเรามาทั้งกรุ๊ปเมกากรุ๊ปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น OJ นะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์นะครับจีลี่นะครับนิสสันนะครับหรือ MG นะครับก็จะสลับกันเข้ามานะครับส่วนของนิสสันเรานะครับก็จะเข้าวันที่1
เดินเดินเที่ยวกัน ออโต้กรุ๊ปเลยใช่ เกียร์ ใช่ค่ะ
สิงหานะครับถึงวันที่26 สิงหานี้นะครับก็มาดูมาชมกันได้ทุกวันเลยนะครับรถที่เอาขึ้นมาโชว์ก็จะเป็น2รุ่นนะครับเป็นเซเลด้า
ค่ะ กับ
ไฮบริดกับ
นิสสันคิก e-Power ใช่ค่ะเนาะแล้วก็สำหรับเวลาเข้าชมบูธของเรานะคะ
นิสสันคิก e-Power นะครับ
หากเป็นวันธรรมดานะคะ เข้าชมได้ตั้งแต่ 11 โมงไปจนถึง 3 ทุ่มกันเลยนะคะ และถ้าเกิดเป็นวันหยุดหรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ เข้าชมได้ตั้งแต่ 10 โมงครึ่งจนถึง 3 ทุ่มกันเลยนะคะ อยู่ตรงโซนชั้น 2 นะคะ บริเวณโซนเซ็นเตอร์นะคะ ทางเชื่อมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกัน
ครับก็จะอยู่ตรงกลางนะครับระหว่างโซนเซ็นเตอร์ตรงน้ำพุนะครับกับโซน
เซ็นเตอร์
Space นะครับก็อยู่ตรง
ใช่ค่ะ
ทูนะครับถ้าใครหาไม่เจอนะครับก็มาตรงลานน้ำพุแล้วก็ขึ้นมาชั้น2นะครับเจอแน่นอนนะครับ
ใกล้ๆช็อปทู ใช่ค่ะ หาง่ายค่ะ ป้ายเราเด่นชัดนะคะเนาะเดี๋ยวเราไปดูรถใน
ของนิสสันนะครับก็จะมีรถนะครับตัวเซเลน่านะครับที่เป็นไฮบริดนะครับรุ่นนี้นะครับก็จะมีเอามาโชว์นะครับเป็นสีขาวนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนที่ดูเซเลน่าไฮบริดเนี่ยก็สามารถเดินขึ้นมาชมได้นะครับส่วนตัวนิสสันคลิกของเราจะมีเป็นสีน้ำเงินนะครับรุ่น
ค่ะ
V นะครับแล้วก็วันที่1ถึงวันที่26
ค่ะ
สิงหาเนี่ยก็จะมี OJ นะครับที่มาคู่กับเรานะที่ขึ้นคู่กับเรานะครับส่วนหลังจากวันที่26ไปนะครับก็จะเป็นจีลี่กับ MG ขึ้นนะครับก็จะถึงวันที่8เดือนกันยายนเลยนะครับ
ค่ะ
ต่อไปนะครับเราก็จะพาไปชมนะครับตัวนิสสันเซเลน่าด้านนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ตัวนิสสันเซเลน่าของเราจะเป็นรถครอบครัวที่นิยมมากๆเลยนะคะ เป็นรถขนาด 7 ที่นั่งค่ะ ของเราจะมี 2 แบบเนาะ เป็นตัวเซเลน่า e-Power กับเซเลน่า Mild Hybrid สำหรับวันนี้ที่โชว์นะคะ จะเป็นตัวนิสสันเซเลน่า Mild Hybrid นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 469,000 บาทค่ะ ต้องบอกว่าเป็นรถครอบครัวที่ตอบโจทย์ชีวิตในเมืองของเรามาก ๆ เลยนะคะสำหรับใครที่มีลูกน้อยนะคะ ต้องคอยส่งลูกไปเรียนหรือบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุนะคะ คันนี้ต้องบอกว่าต้องมาลองนั่งเลยค่ะ เด็กๆ ถูกใจคนแก่หรือผู้สูงอายุก็ชอบมากๆเลยค่ะ
และพิเศษนะครับสำหรับ Nissan Serena Mild Hybrid ของเรานะครับ ลดราคาจากราคารถนะครับอีก 120,000 บาทด้วยนะครับ
โอ้นะคะ
ก็จะเป็นโปรโมชั่นของเดือนสิงหาและกันยายนนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่ยังไม่ได้ตัดสินใจต้องบอกว่า ส่วนลดและโปรโมชั่นนี้นะครับ ถึงใจมากๆเลยนะครับ
ส่วนลดเยอะมากใช่ค่ะ
สำหรับลูกค้าที่ต้องการนะครับเอาไปลดราคารถก็ได้นะครับหรือว่าถ้าลูกค้าท่านไหนเนี่ยเอาไปช่วยเงินดาวน์ก็ได้นะครับหรือถ้าอยากได้ดอกเบี้ยถูกนะครับเรามีทางเลือกให้ด้วยนะครับจะเป็นดาว
ใช่ค่ะ อืมค่ะ
25% ดอกเบี้ย 0% นะครับ 4 ปีแล้วก็ยังมีส่วนลดให้อีก
ค่ะ
40,000 บาทด้วยนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าที่ดู
โอ้
Serena Mild Hybrid อยู่นะครับก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับวันนี้นะครับเรามีให้ชมสีขาวนะครับแต่ถ้าอยากชมสีดำนะครับเรามีรถ test drive อยู่ที่โชว์รูมนะครับ
ใช่ค่ะใช่เนาะ
ก็สำหรับ Mild Hybrid จะมีให้ชม2สีนะครับก็คือขาวกับดำเท่านั้นนะครับมีรุ่นเดียวเลยราคา
ค่ะ
1,469,000 บาทนะครับส่วนลด
ใช่ค่ะ
120,000 บาทจุกๆกันไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนลูกค้าที่สนใจนะครับ Nissan Serena e-Power ต้องบอกว่าเราไม่ได้เอาขึ้นมาโชว์นะครับแต่เรามีให้ดูที่โชว์รูมนะครับ
อ่า ใช่ค่ะ
สำหรับใครที่กำลังจะจองนะครับหรือสำหรับใครที่จองไปแล้วอยากไปดูตัวจริงนะครับอยากไปดูของแต่งที่โชว์รูมเรามีให้ดูนะครับ
ใช่ค่ะเพราะ
ก็ Serena e-Power นะครับตอนนี้นะครับเรา จ่ายคิวไปแล้วนะครับ2ล็อตนะครับก็เกือบ80
อืม
คันนะ2 เดือนนะครับสำหรับใครที่อยากจะจองอยากจะมาดูรถนะครับต้องบอกว่าคิวของเราไม่ยาวแล้วด้วยนะครับ
อืมส่งมอบได้เยอะเยอะเลย ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญที่โชว์รูมของเรานะคะ Serena e-Power ก็มีให้ test drive เหมือนกันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยขับรถ feel รถไฟฟ้านะคะ ไปลองขับกันดูได้ค่ะ มีให้เลือกทั้ง 2 แบบเลยนะ ทดลองขับแบบน้ำมันก็ได้นะคะ คือ Serena Mild Hybrid แล้วก็เป็นตัว Serena e-Power ค่ะ ไปลองดูว่าชอบ feel ไหนนะคะ เพราะว่าราคารถ 2 ตัวนี้ต่างกันอยู่ที่ประมาณ 220,000 บาทนะคะ แต่ละรุ่นก็คุ้มค่าแบบ ต่างกันไปนะคะ
สำหรับตัว Nissan Serena e-Power นะครับโปรโมชั่นของเรานะครับมีดอกเบี้ยพิเศษ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
1.99% นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทั้ง 2 รุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Serena Mild Hybrid หรือ Serena e-Power นะครับสำหรับคนที่เป็นลูกค้าเก่า Nissan นะครับเคยใช้รถ
อืม
Nissan มาเนี่ยได้ส่วนลดเพิ่ม 10,000 บาทด้วยนะครับ
อ่าใช่ค่ะ เรามีสิทธิพิเศษให้
ก็ ถ้าใครอยากอาจจะดูว่าโปรโมชั่นของตัวเองได้สิทธิ์อะไรไหมนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชม Nissan Kicks นะครับ Nissan Kicks ก็จะเป็น ระบบ e-Power อีกรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งขายดีมากๆเลยเพราะว่าตอนนี้เทรน
ใช่ค่ะ
ไฮบริดของเรากำลังมานะครับเพราะว่า
ใช่
ได้ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันด้วยการดูแลรักษาด้วยแล้วก็อัตราเร่งที่ดีด้วยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
ก็ ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น V นะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับราคาของรุ่น V เนี่ยอยู่ที่ 849,900 บาทนะครับส่วนรุ่นที่ขายดีที่สุดเลยนะครับก็จะเป็นรุ่น VL
อ่าใช่ค่ะ
VL เนี่ยจะเป็นตัวท็อปนะครับราคา 920,000 บาท
ค่ะ
ครับตัวนี้จะเป็นe-power นะครับคำว่า e-power เนี่ยก็คือการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับแต่ว่าไม่ต้องจอดชาร์จไฟนะครับใช้วิธีการ เติมน้ำมันนะครับปั่นไฟนะครับก็
ใช่ค่ะ
สำหรับคนที่ไม่อยากที่จะไปจอดชาร์จนะครับหรือว่าไม่อยากที่จะต้อง ชาร์จไฟนานๆเนี่ยต้องบอกว่าคันนี้ตอบโจทย์มากเลยนะครับเพราะเพียงแค่เติมน้ำมันนะครับแล้วก็เครื่องยนต์เขาเนี่ยจะปั่นกระแสไฟไปให้นะครับตัวมอเตอร์ขับเคลื่อนได้เลยนะครับ
ใช่ อ่า ใช่ค่ะเนาะ
ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 23.8 โลลิตรนะครับสำหรับตัว
อ่า
Kicks e-Power ตัวนี้นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 6 สีนะครับจะมีสีน้ำเงินนะครับสีขาวหลังคาดำนะครับสีเทาดำหลังคาดำสีแดงหลังคาดำสีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็สีส้มหลังคาดำนะครับ
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะเนาะ
ส่วนโปรโมชั่นของนิสสันคิกนะครับ
ตัวนี้นะคะสำหรับรุ่น V นะคะเราจะมีดอกเบี้ยพิเศษนะคะ 0% นานถึง 60 เดือนนะคะและสำหรับ Nissan Kicks e-Power รุ่น VL นะคะดอกเบี้ย 0% นานถึง 72 เดือนเลยนะคะและเรายังมีส่วนลดพิเศษสำหรับ Nissan Kicks e-Power นะคะฟังดีๆนะคะสีส้มนะคะส่วนลดสูงสุดถึง 150,000 บาทค่ะและยังไม่หมดค่ะเรายังมีสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าเก่านะคะลูกค้าเก่านิสสันของเราที่เคยใช้รถนิสสันมาแล้วนะคะลงทะเบียนผ่าน LINE Nissan Innovation เรามีส่วนลดเพิ่มให้อีก 20,000 บาทนะคะและหากผู้ซื้อเป็นข้าราชการเราก็มีส่วนลดเพิ่มให้อีก 10,000 บาทค่ะรับรองว่าคุ้มมากๆเลยค่ะและอันนี้ก็คือเป็นโปรสำหรับเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ค่ะ
ครับสำหรับใครที่กำลังลังเลนิสสันคลิกอยู่นะครับต้องบอกว่าโปรคลิก
ค่ะ
VL สีส้มเนี่ยเดือดมากๆเลยนะครับ
อืม
ก็ของเรานะครับโชว์รูมเรามีรถพร้อมส่งมอบเลยนะสีส้มประมาณ
ค่ะ
70,000 บาทเนี่ยมีอะไรต่างกันบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าภายในของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอหรือเบาะหนังเนี่ยในรุ่น V และ VL เนี่ยมีเหมือนกันหมดเลยนะครับส่วนตัวที่ต่างก็คือจะเป็นตัวกระจกนะครับ
สำหรับตัวนี้เป็นภายในของรุ่นนิสสัน V นะคะเนาะตัวนี้คือที่ต่างกันก็คือตัวสำหรับรุ่น VL กระจกเขาจะมีความหนากว่านะคะเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนมุมมองเป็นกล้องได้ค่ะข้างหลังเราขนของเต็มเลยเนาะบางทีกระจกข้างหลังใช้ไม่ได้แล้วเราก็ใช้เป็นตัวกระจกอัจฉริยะได้เลยค่ะและในส่วนของหน้าจอตรงนี้นะคะเป็นหน้าจอทัชสกรีนเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ค่ะรับรองว่าเราขับรถไปความบันเทิงเรายังอยู่กับเราตลอดเส้นทางแน่นอนค่ะพร้อมมาพร้อมกับระบบกล้องความปลอดภัยรอบทิศทาง 360 องศานะคะเวลาที่เราถอยจอดนะคะหรือว่าเวลาที่เราเดินหน้าแล้วไม่รู้ว่าข้างหน้าหรือข้างหลังรอบคันมีอะไรหรือเปล่าเราสามารถกดคาเมล่าดูได้เลย
ครับ และอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกันนะครับระหว่างรุ่น V กับ VL ก็คือหลักๆเลยนะครับตัว Wireless Charger นะครับ
ตรงนี้นะคะ
ถ้ารุ่น VL เขาจะมี Wireless Charger ให้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับรุ่น VL เนี่ยเขาจะสามารถปรับเปลี่ยนความเร็วตามรถคันหน้าได้ด้วยนะครับก็ส่วนรุ่น
ล็ อกความเร็ว ใช่ค่ะ
V เนี่ยเขาจะเป็นตัวล็อกความเร็วนะครับแต่ว่ายังไม่สามารถปรับเปลี่ยนตามรถคันหน้าได้แล้วก็ตัว
เราต้องคอยเบรกเองใช่ค่ะ
ไฟส่องสว่างพื้นนะครับกับไฟเปิดประตูนะครับ
ไฟส่องสว่างที่เท้า
ที่
ใช่
อาจจะส่องลงพื้นนะครับถ้าเป็นรุ่น
เป็น
VL เนี่ยเขาจะมีให้ถ้ารุ่น
คำว่าคิด
V เนี่ยไม่มีนะครับ แล้วก็ความแตกต่างของด้านหลังนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นรุ่น VL นะครับ จะมีสีที่เป็น two-tone นะครับ ก็คือหลังคาดำให้นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น V เนี่ยเขาจะเป็นสีเดียวเลยทั้งคันนะครับ แต่ว่ารุ่นที่เป็น two-tone ก็จะมีค่าสีด้วยนะครับ แล้วก็ที่เห็นได้ชัดเลยสำหรับรุ่น V กับ VL ก็คือตรงนี้เลยนะครับ
ไฟท้ายนะคะ ถ้าเป็นรุ่น VL นะคะ ไฟท้ายเขาจะมีขนาดยาวแบบนี้เลยนะคะเนาะแต่ถ้าเป็นรุ่น V คือไฟท้ายจะมีเท่านี้ที่เหลือจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะนั่นแหละค่ะ
ใช่ครับ ก็เป็นออปชันเล็กๆ น้อยๆนะครับ ส่วนมากก็จะ ใช้งานแตกต่างกันด้วยฟังก์ชันที่
ใช่ค่ะ
ต่างกันประมาณ 5-6 อย่างนะครับ ราคาก็ต่างกัน 70,000 บาท
ใช่
สำหรับใครที่ชอบแบบรุ่นท็อปหรือชอบแบบรองท็อปนะครับ ก็ลองเข้ามาดูรถกันได้นะครับ หรือเข้ามาปรึกษาเซลล์ได้นะครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนวันนี้นะครับก็
นาวาร่า
อ๋อโอเค
นาวาร่าอ๋อลืมตัว
วันนี้เรา ตอนแรก
เตรียมไว้
เราจะพาไปดูที่โชว์รูมนะครับ แต่เดี๋ยวเราบอก
ใช่ค่ะ เดี๋ยวบอกราคาแล้วก็บอกโปรโมชั่นดีค่ะ
วันนี้เลยนะครับเพราะว่าตัวนาวาร่าเนี่ยจะมีตัวนาวาร่า MY25 นะครับเพิ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุดเลยว่าเมื่อวันที่
ใช่
16 กรกฎาคมนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนนะครับ รุ่นให้เหลือน้อยลงนะครับเพื่อการใช้สอยและซื้อขายที่ง่ายขึ้นตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับ
อืม
แต่ว่าราคาเนี่ยต้องบอกว้าวมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับของรุ่นนาวาร่าเราจะมีปรับมาขาย
ก็
4 รุ่น
สี่รุ่นใช่ค่ะเนาะถ้าเป็นรุ่นแรกก็จะเป็นตัว
นะครับ
single cab นะคะเป็นตัว SL เกียร์ธรรมดานะคะราคาที่ 606,000 บาท ตัวนี้จะมีให้เลือก3สีนะคะเป็นสีขาวสีดำแล้วก็สีเทาดำค่ะและสำหรับรุ่นต่อไปนะคะจะเป็นตัว King Cab Caliber SL เกียร์ออโต้มาแล้วนะคะสำหรับใครที่รอเกียร์ออโต้อยู่นิสสันเขามาให้แล้วนะคะสำหรับรุ่น Cab นะคะราคาอยู่ที่ 758,000 บาทนะคะแล้วก็รุ่นต่อไปจะเป็นตัวกระบะ 4 ประตู Caliber SL เกียร์ธรรมดานะคะตอนนี้ราคาอยู่ที่ 792,000 บาทค่ะแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะคะกระบะ 4 ประตู Caliber SL เกียร์ออโต้ค่ะราคาอยู่ที่ 849,000 บาทค่ะ
ใช่แล้วครับ
เนาะ
เราปรับลงมาเหลือ 4 รุ่นนะครับ แล้วแต่ละรุ่นของเขาเนี่ยที่เอามาขายเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ยอดนิยมเลยนะครับสำหรับรุ่นเก่านะครับ
ค่ะ ใช่
แล้วก็มีให้เป็นเกียร์ออโต้แล้วด้วยนะครับราคาที่ปรับลงมาเหลือ
ใช่ค่ะ
700,000 กว่าๆในตัวที่เป็นยกสูงแล้วเนี่ยต้องบอกว่าราคาเร้าใจมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของนิสสันอยู่นะครับ ต้องการ ดูตัวจริงเนี่ยที่โชว์รูมเรามีตัวจริงให้นะครับ
ใช่ไปดูรถที่โชว์รูมได้
สำหรับโปรโมชั่นนะครับสำหรับตัวนิสสันนาวาร่า
ค่ะ
นะครับก็
สำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะคะตอนนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 4,999 บาทตรงนี้มันแล้วแต่รุ่นนะคะลูกค้าแล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 0.89 นะคะ ต่อ 0.89% นะคะ แล้วก็ระยะเวลาผ่อนสูงสุดได้นานถึง 84 เดือนนั่นเองค่ะ
สำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่าของนิสสันนะครับก็จะได้ส่วนลดเพิ่ม 10,000 บาทเช่นกันนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าที่เป็นข้าราชการก็ได้ส่วนลดเพิ่ม
ใช่
10,000 บาทเช่นกันนะครับสำหรับ ตัวรถนะครับเป็นรุ่นที่ผลิต MY25 เลยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ผลิตใหม่ล่าสุดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
สีนะครับจะมีให้ดูทั้งหมด
ถ้าเป็นตัว King Cab กับตัว 4 ประตูจะมีให้เลือก
ครับ
5 สีนะคะจะเป็นสีขาวนะคะ
ครับ
สีดำ สีเทาดำ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีน้ำตาลค่ะ
ใช่แล้วครับ
นะคะ เลือกได้ 5สี
ก็จะเป็นเฉดสีที่แตกต่างกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าท่านไหนสนใจเนี่ยก็ทัก inbox เข้ามาได้นะครับหรือว่าสอบถามเข้ามาได้ทางเพจนะครับหรือทาง TikTok ของเรานะครับเราจะมีข้อมูล ติดต่อพี่นะครับพี่ชื่อก๊อฟนะครับเบอร์โทร
อ๋อ
0831648566 นะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายของนิสสันเมกาออโตโมบิลติวานนท์ครับหรือ ID Line นะครับ GOLF นะครับขีดกลาง205นะครับสามารถ inbox เข้ามานะครับหรือ add ไลน์เข้ามาได้นะครับเพื่อที่จะขอข้อมูลนะครับเรามีข้อมูลให้ทั้งรูปภาพนะครับหรือเป็นใบราคานะครับหรือเป็นสเปครถนะครับเรามีให้ทุกรูปแบบเลยนะครับเพียงท่าน inbox เข้ามาแล้วแจ้งกับเราได้เลยว่าขอไม่เสนอราคาขอโปรโมชั่นนะครับขอ option ของตัวรถหน่อยนะครับเราจะส่งให้เลยนะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับของคุณตู่
ติดต่อเซลตู่ได้ที่เบอร์ 0864020973 นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์มาหาเซลตู่ที่ @tu_yupa ค่ะ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมหรือต้องการทดลองขับนะคะ ทักหาเซลตู่ได้เลยค่ะ เซลตู่ยินดีให้บริการแบบสนิทใกล้ชิดกันเลยค่ะ
ครับแล้วก็วันนี้นะครับนิสสันเมกาออโตโมบิลติวานนท์นะครับของเราจะเป็นแบรนด์ของนิสสันนะครับวันนี้ก็ต้องลากันไปเท่านี้นะครับแต่ว่า ฟิวเจอร์นะครับเรายังมีกันถึงวันที่ 26 สิงหาคมเลยนะครับมาเยี่ยมมาชมมาหาเราได้ทุกวันนะครับเรามีเซลล์บริการทุกวันเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องบอกว่า มาเนี่ยได้ครบจบแน่นอนนะครับทั้งดูรถนะครับทั้งโปรโมชั่นนะครับทั้งสเปครถนะครับหรือต้องการทดลองขับก็ได้เช่นกันนะครับ
ใช่ค่ะเนาะเราจะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมาให้ชมอีกนะครับก็ติดตามกันที่ช่อง
เนาะ
นิสสัน Mega Auto นะครับหรือ TikTok นิสสัน Mega Auto นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามีบูธต่างๆมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะเนาะ
ครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ